ไมโลนอนกระดิกหาง กระดิกหางทำไม ดูดินอนกระดิกหาง ร้องวู้วู้อยู่บนต้นยอดมะพร้าวนก ดูดิไมโลนอนกระดิกหาง สงสัยจะหลับละ ไม่กระดิกละ ยังกระดิกอยู่ โถ่เอ้ย ลุกขึ้นมาอีก พอบอกว่าหลับแล้ว เงยหน้าขึ้นมาอีก ลูกนกร้องกูกูอยู่ <laughs> นะลูกนกร้องใหญ่เลยเกาะอยู่บนยอดมะพร้าวไล่น้ำ นอนต่อไปเถอะ เข่งหัวนอนต่อไปเออไมโลนอนต่อไป พูดเหมือนฟังรู้เลย เอ้ยเหมือนรู้เลยนะ
ไมโลรู้ทุกอย่างนะฮะพี่อนฮะ แต่ไมโล ไม่บอกเองนะฮะ
<laughs> เถอะเอ้ย
ไมโลพูดไม่ได้เองนะฮะแต่พี่ออนพูดอะไรไมโลรู้ทั้งหมดเลยฮะ
ไมโลบอกรู้ทั้งหมด ฟังเข้าใจได้ยังไง
รู้ทั้งหมดเลยฮะ
<laughs> นกร้องกูกู นอนสะบัดหางสวยใช่ ดูสิ ไมโลนอนสะบัดหางสวยใช่ <laughs> น้องฝ้ายนั่งอยู่เนี่ยข้างหน้าประตู ตัวอะไรได้ยินเสียงตัวอะไรเดินไปดูตัวอะไรเนี่ย ได้ยินตัวอะไร มานอนต่อใช่ไหม ไปดูไมโลกันว่าไมโลจะทำยังไง ไมโลนั่ง พี่อนพอแล้ว ตัวอะไรตัวอะไรได้ยินเสียงตัวอะไรเดินไปดูตัวอะไรเนี่ย ได้ยินตัวอะไร มานอนต่อใช่ไหม ไปดูไมโลกันว่าไมโลจะทำยังไง ไมโลนั่ง พี่อนพอแล้ว ย่าฟังลูกรู้ทางขึ้น พี่อนพอแล้ว ไมโลหันมาพี่อนจะพอแล้วหันมาลูก พอแล้ว พอแล้ว พี่อนพอแล้ว ไม่รู้ ไม่รู้พี่อนจะ ไมโลล้อขาดแล้วอะ ไมโลฮะ ไมโลสิ น้องฝ้ายกินน้ำน้องฝ้ายกินน้ำ น้องฝ้ายกินน้ำพี่อ้อนถ่ายน้องฝ้ายกินน้ำ ไมโลก็มองน้องฝ้ายกินน้ำอยู่ เดี๋ยวพี่อ้อนจะคน อาหารกับน้อง น้องฝ้ายกินน้ำ ไมโล เอ๋ ไมโลดิ เอ๊ะ มองอะไร เขามองอะไร ดีมากเลย เหมือนถ่ายแบบเลยเหมือนได้นายแบบ <laughs> ดูดิ ดูไมโลดิ ไมโลฮะ เฮ้ยเหมือนพี่ออนได้ในแบบ ได้ในแบบเลย <laughs> น้องฝ้ายก็นั่งอยู่นั่น น้องฝ้าย น้องฝ้าย <laughs> น้องฝ้ายชำเลืองมองพี่ออน <laughs> เดี๋ยวพี่ออนจะขุนอาหารนะ ไมโล ไมโล ไมโลฮะ เดี๋ยวพี่ออนจะขุนอาหาร ไมโลปลาสาหร่าย ทิชโชทาโร่กับ ห่อละ5 บาทก็กินให้ได้เดือนหนึ่ง อันนี้ก็เท่าแก่น้อย ห่อละ5 บาท กินมื้อละหน่อยนี่ก็นม ให้ไมโล กับน้องฝ้าย อาหารเม็ด ข้าวโพดหลอดนี่ก็เอาไว้ให้น้องฝ้าย ไอ้นี่เม็ด ฟักทอง เม็ดฟักทองไม่เกี่ยว เดี๋ยวให้ไมโลกินอาหารก่อน ไมโลจะกินอาหารแล้ว ได้กินอาหารแล้ว เนี่ยแหงนมองแล้ว ไมโล แหงนมองแล้ว ไมโล ได้กินแล้ว ดูก่อน ตอนนี้4 โมงเย็นแล้ว แต่ ว่าสาหร่ายเท่าแก่น้อยกับปลาเส้นนี่ต้องอยู่ให้ได้เดือนนะ ให้มื้อละนิดหนึ่ง มีอาหารเม็ด มี ปลาทาโร่พิโช มีเท่าแก่น้อย แล้วก็มีนม ไมโลจะได้กิน 4 อย่างทั้งหมด เพราะพี่ออนก็ มีให้กินได้เท่านี้ งานไม่มีทำ พี่ออนเทให้ไมโลกิน2 ช้อน บางทีก็3 ช้อน 4 ช้อน แต่เดี๋ยวรอบดึกก็กินอีก อาหารของไมโล <laughs> น้องฝ้ายมอง เดี๋ยวค่อยคุณน้องฝ้าย เดี๋ยวน้องฝ้ายกินข้าว ไมโลกินอาหาร ดูไมโลกินอาหาร ห่อละ5 บาทเถ้าแก่น้อยก็กินให้ได้เดือนนึง หยิบมามื้อละนิดๆปลาเส้นก็วันละเส้น บางทีก็กินวันเว้นวัน เดี๋ยวเอาข้าวโพดหลอดให้น้องฝ้ายก่อน น้องฝ้าย พี่อ่อน เอาข้าวโพดหลอดให้น้องฝ้ายเอากิ้งไปอีก น้องฝ้ายกินข้าวโพดหลอด หมดไปแล้ว แต่งมือแล้ว น้องฝ้ายแต่งมือแล้ว ดูไมโล กินนมดิ ไมโลกินนม ไมโลกินนม เดี๋ยวนมหมด ก็เติม2 ช้อน 3 ช้อน ถ้าว่ายังอยากกินอยู่ก็ให้4แต่ส่วนใหญ่จะแค่2 ช้อน กินเช้ากลางวันเย็น รอบดึก ไม่ได้ให้ นม ไมโลกำลังกินนม ไมโลนะพอกินนมเสร็จจะชอบสะบัดหัว ดื่มน้ำที่อ่างบัว ตรงนู้นเหมือนกัน บางทีไมโลไปกินน้ำ ที่อ่างบัวตรงเนี้ย จะไปนั่งกินตรงนั้นน่ะ จะไปนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วพอกินเสร็จไมโลก็จะสะบัดหัว จะเป็นแบบเนี้ย เป็นอะไรไม่รู้ เอาแค่นี้ก่อน นั่นไมโล จะกินนมหมดแล้ว กินนมจะหมดแล้ว กินอาหารต่อ ไมโลกินอาหารต่อ เดี๋ยวพี่ออนจะเติมนม ให้ไมโลอีกสักนิดหนึ่ง ช้อนหนึ่ง นั่นไมโล จะกินนมหมดแล้ว กินนมจะหมดแล้ว กินอาหารต่อ ไมโลกินอาหารต่อ เดี๋ยวพี่ออนจะเติมนม ให้ไมโลอีกสักนิดหนึ่ง ช้อนหนึ่ง <laughs> ขำไมโล กินนมต่อ เดี๋ยวเอาปลาเส้นให้น้องฝ้ายเส้นหนึ่ง ปลาเส้น ให้น้องฝ้ายเส้น พี่ออนให้ปลาเส้นน้องฝ้ายเส้น นกเอี้ยงมา นกเอี้ยงน้อยมา เดี๋ยวพอบินไปแล้วแง จะมากินข้าวในขันน้องฝ้ายนะร้องละร้องละ โอ้ ร้องละร้องละเดิน จะมากินข้าวในขัน นั่นนะ ถ่ายไมโลกลายเป็นถ่ายลูกนกแล้วเดี๋ยวพอจะบินไปร้องแง ไมโลถ่ายไม่ได้แล้ว พี่ออนถ่ายลูกนกแทนแล้ว เขาจะมากินข้าวในขันน้องฝ้าย มาดักทางนี้มาดักทางนี้ กำลังเดินเล่นอยู่ตรงนั้น นกร้องวู้วู้อยู่บนยอดมะพร้าวกูกูร้องกู น่ะร้องดังเลย ไมโลก็มองนกเอี้ยงเดี๋ยวดิ ไมโลก็มองอยู่ เดี๋ยวพอจะบินไปร้องแง <laughs> นกเอี้ยงเดินเล่นหน้าบ้าน จะมากินข้าวอีกตัวบินผ่านไป หญ้าทางขึ้นบ้านก็รก เขาเดินเล่นแล้วยังไม่ได้ถากหญ้าหน้าบ้านเนี่ย หญ้าหน้าบ้านรก นกเอี้ยงเดินไปไกลละ นกร้องเกาะอยู่บนต้นมะพร้าวไล่นะกูกู นกเอี้ยงเข้าไปแล้วจะถ่ายไปไกลก็หญ้าถนนรก อีกตัวก็เดินอยู่นู่น อีกตัวกำลังเดินขึ้นมาเจอกัน เดินขึ้นบินไปแล้ว พากันบินไปแล้ว ทางขึ้นบ้านก็รก ดูดิ เดี๋ยวบางที อ้าวน้องฝ้ายไมโลหายไปแล้ว ไมโลหายไปแล้วดูนกไมโลหายไปแล้ววะ ไม่รู้ไปไหน ไมโล อ๋อไมโลกินเสร็จแล้ว มาเนี่ย ไมโลมานั่งอยู่ตรงอ่างบัวนี่ ไมโลมาอยู่ตรงอ่างบัวจะขึ้นไปกินน้ำที่อ่างบัวแล้วสิ ลูกนกร้องกันจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก ลูกนกร้องกันเสียบเลย อุ้ยร้องหวานวีด <laughs> น้องฝ้ายก็ อยู่นู่น ไม่ขึ้นมากินน้ำที่อ่างบัวไมโล กินน้ำที่อ่างบัวสิลูก พอก่อน ไมโลขึ้นมากินน้ำที่อ่างบัวดิไมโล ไมโลเดินมานี่อีก <laughs> ไมโลบิดยืดตัว ไมโลบิดยืดตัว ไมโลเกือกกิ้ง ไมโลกำลังเกือกกิ้งอยู่ มีรถไถวิ่งผ่านหน้าไร่ ไมโลกำลังเกือกกิ้ง คันกระหลัง กินอาหารเสร็จ แล้วก็กินนม แต่แต๋วมาแล้ว แต่แต๋วมาร้องอยู่ไกลๆ ที่หัวเลอะดินเลยอะ
ไม่เลยฮะ ขอบใจพี่ออนนะฮะไมโลกินนมอาหารอิ่มแล้วฮะ
นะไมโลร้องขานตอบรับ
สไลเท่าแก่น้อยกับปลาเส้น พิชโชทาโร่เดี๋ยวมื้อเย็นพี่ออนให้ไมโลด้วยนะฮะ เดี๋ยวพี่ออนให้ตอนเย็น มือถือกล้องอยู่บิไม่ได้นะ
ไมโลอยู่ตรงนู้นนะ <laughs> บางทีก็ไปนั่งกินหญ้าตรงนั้นไปเกือกกิ้งไปเกือกกิ้ง ทางขึ้นบ้านรกเดี๋ยวต้องทักหญ้า หญ้าเป็นหินถากยากด้วยไมโลเกือกกิ้ง ไปนอนแต่งตัว <laughs> ไมโลเกือกกิ้ง นั่นนะ นกร้องวู้วู้ <laughs> นอนกระดิกหาง ร้องวู้วู้ ไปดูหน้าไมโลให้ใกล้ๆดิ น้องฝ้ายก็นั่งอยู่ข้างในนู่น ไมโลนอนกระดิกหาง นกร้องใหญ่นะกู้กู้ หญ้าฟางรกทั้งนั้น ตอนนี้ ยังไม่ได้ถาก รกรื้น บางทีไมโลก็มานั่งกินหญ้าแถวๆนี้ หญ้ารกยังไม่ได้ถาก ดินถากยาก ไมโลกำลังนอน กินอาหารเย็นเสร็จ เดี๋ยวลองถ่ายขึ้นไปบนดูบนท้องฟ้าดิ ท้องฟ้าไม่สวย ท้องฟ้า ก็ดูดีเหมือนกัน ยามเย็นมีเมฆมั่งนิดหน่อย มีแมลงบินมาตรงนี้ มีเมฆ บ้าง ตรงนั้นมีแสงสว่าง ลอดออกมาเป็นลำแสงเลย ตรงนั้นเป็นแสงลอด ออกมาเป็นลำแสงเลยอะนั่นอะ ตรงนู้นอะเป็น ไมโลก็ยังนอนอยู่ ไมโล นะกระดิกหาง ไมโล ไมโลกระดิกหาง เฮ้ย กินอิ่ม เลยนอนเล่นอาบแดด อาบท้องฟ้ายามเย็น
พอแล้ว